จะนกเวนเป็นนากินจะปึมปิงโยยิงมิงมงคลน,นี่ตัวอย่างนะครับตัวอย่างน,บบนั่น่างบอันนี้ก่อนอะไร นะครับห,ล,หลงเลยนะตัวหลงหลวงเลยเป็นตัวหลงของหนังอาจารย์สากรสมมงนะครับก็จะหลงเองนะครับนะอัหนหน,นี้ชื่อว่านายโถนะครับนายโถนะนายหลวงเลยเนี่ยจะเป็นคนบางะทาน้อยนะครับก็จะพูดตำเนียงบางะทาน้อยนะครับส่วนนายโถที่เป็นคนจังหวัดนะครับ آ, สขลานะครับดูการพูดนะครับการพูดนะ กบัตรีกับพงมีชื่อไหนรู้เนยนิมนวนแน่นนอนเด็กบางสะพลานน้อยครับพงษ์ได้อะไรกนาจัดอินด้าที่เขาวอกอายุปางยุ่งตรงตรงเพย์ยุคกะลีตรงตัวกอดเท้าดูยุคไก่ยุคไก่ตองตักว่าดได้เช็ดเช็ดนี่คือนายหนุ่งเงินะครับนายู้หนุ่งต่อไปนายโถนะนายโถนี่คนสงขานะครับอ่ะเาจะพูดเอ่อ các bác đi gặp đi chữ thầy tu đi thầy tu làm ra quân và kinh tí anh đừng có kim đi có tham phóng đây rồi phóng kim thập kim mà đi mà rơi rớt thập phi tôi sẽ nói về chuyện ăn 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 Chọn ăn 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 นอบปรคุณนะครับนอบปรคุณเนี่ยก็จะเป็นคนท่าแท้นะครับมีไม่เรียกคนท่าแท้งบ้างมั้ย่าอยู่ธาตุแท้งมอยู่เท่ไหร่ครับโอรับรอบก็ดีเลยพูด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 ตายได้ยัมั้ยตายมั้ยอ่านรอบปรคุณนี่จะเป็นคนหัวว้าวนะครับอ่าก็จะเป็นตัวตลกของหนังเชียนะครับหนังเชียกปากกว้างมาก่อนนะครับก็จะพูดแบบเอ่าสวัสดีครับ ต้องในจุดไหนหมดประคุณเรากาว้าวชาวทาเสแลครอเนี่ยมันดีได้มาเนี่ยดีใจมันดีมาอ่าและนั่งเนี่ยกับหลุมเนี่ยโรงเรียนเข้าล้มเดียวต้องเดี่ยวต้องมาฝึกซ่าเรียนรู้กันนัะนักว่าเนี่ยผู้สำเร็จการศึกษนะครับเราจะตามเพื่อนเลยค <c oughs> ูยแบบนี้ยไหมคุยเนี้ยนี่นายยอดทองนะครับนายยอดทองก็ ก็เป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมาราชนะครับก็จะเป็นตัวแบบยังไงนักเลงนะครับนักเลงนะครับก็ถือเนี่ยขลังถือกรงนะครับกรีดนักเรียนเด็กด,ดังแต่ท่อร้องไม่เหมุอนกึ่งเพราว่ายังห่างอย่างเดียวแต่ไม่กล้าทําอะไรนะครับะจ,ะจะมีกับมืการพูดเราวับดีกับพงในจีนได้รยย้อนโคงนน้ำพระคุณกับจำด่านเด็กมาวันนี้ดีจใจกับได้มาเล่ทโธ่วันนี้ มีคือการสัมนการพูดนะครับการพูดอ่ะนี่ตัวนี้ก็คือเทวาดาวเทวาดาวเนี่ยก็จะใช้ถ้าเป็นหนังทางใต้หนังสุราภพพานีลงไปสุรา,พพานคอก,ก็จะใช้ปักไว้หน้าจอหนังกะลูนะครับก่อนที่จะแสดงถ้าเป็นหนังแล้วก็นอกแต่นั้นเทวาดาก็แสดงในเรื่องนะครับเกี่ยวกับบนสวรรค์ นะครับเจวันีาจะรู้หมดว่าใครทําความดีใครทําความช่วอะไรเทวัดาก็จะช่วยนะครับดูก็มาดินะครับปส่วนวโคแต่คนละลายนะับมีตัวปลายหน้าบดนะครับแต่ว่าคนละลาย ชื่อว่านายปูนะครับนายปูนายปูนี่ก็เป็นคนนครเหมือนกันนะครับรูปร่างหน้าตาในจมูกจะยาวใช่ไหมจมูกจะยาวนี่หัวแล้วก็จะเป็นเพราคนไม่ใช่เป็นรูนะครับเป็นจะเป็นรูเป็นแบบคล้ายคล้ายแบบนูนขึ้นมาเป็นยูนะครับเป็นยูตัวหนังตะลุงเนี่ยครับทําไมเขาแกะเป็นตัวหนังตะลุงนะเขาไปเห็นแต่ละพื้นที่ของตําบลนะครับก็จะมีคนแบบ ยังไงแบบชื่ว่าอยู่ไม่ค่อย่างสกอนะครับเป็นคนตลอดเอนะเขาก็จะเอามาวาดเป็นรูปเหมือนหนตะลุงนะครับอ่าเช่นนายูลเนี่ยบางคนจะบูกยาวบางคนจบูกยาวนะครับอลูกวัเนี่ยนะครับก็จะเป็นอยู่นะครับก็จะพูดจำเนียงขึ้นขึ้นมุกน,นะครับพูดจังหวัดนีครับพว่มนี้จุนนายพูอืม มาวันนี้ใบเตยวันนี้เอวันนี้ว่าป้าใบเตยวันนี้ที่มารเล่นนั่งวันนี้นี่คือทำยังไงตัวนะครับตัวต่อไปนะครับอ่าตอนนี้นะครับก็คือนายวรนุชนะครับอ่าวรนุชอ่าก็จะเป็นคนชาวดีนะครับรคนชาวดี เป็ปกระโหลกฟองหน้ำผูวเลี่ยมตีนทองนะครับึุกท่านเสียชีวิตแล้วนะครับก็จะพูดกับมนต์สวีนะมีหัวให้ใช้แสดงมะเล็นะครับสำเนินการพูดเป็นสวีนะครับแอดรับนี้กับป้อมวิจีไนวรนุณครุฑราภัพโฉ่ชิวบัตเมชิวเอลชาวสวีโดยกำเนิดนี่ครับดำเนินการพูด วนี้ชื่ออะไรรูไม่ใช่กนะนี่มัเมนี้ชื่อว่านสีแก้วนะครับสีแก้วทำเปนสีแก้วมติดแก้วยังอียใช่นะครับเ็ชื่อราสีแก้วนายสีแก้วนี่จะเป็นเพื่อนคู่หากับนางมนุษย นะครับก็เป็นคนชาวสวีเดนไปเติมหลอกฟองหนังโซเลี่ยมเปลี่ยทองนะครับก็จะพูดขึ้นๆเลยนะครับก็จะเป็นคนล่างใหญ่ๆพูดนะครับมังมีจุดใจที่เข้าวงวงควงเจ้าวจ้งเงินเรื่องเงินใบไก่